วันนี้ยุ้ยก็ได้มีโอกาสไปที่วัดพระพุทธฉายนะคะ ก็ได้ขึ้นบันไดไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีพระพุทธฉายนะคะที่เกิดขึ้นตรงผานี้นะคะ เห็นเป็นรูปพระพุทธรูปตรงนี้นะคะ ยุ้ยก็ได้มานั่งอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็มีพี่ไกด์นะคะ มาแนะนำให้ด้วยนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไร แล้วหลังจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดไปอีกนะคะ เพื่อที่จะไปกราบรอยพระพุทธบาทนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ หลายขั้นมากๆนะคะ ก็จะได้เห็นถึงความพยายามในการไปกราบนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือของจริงนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีจริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวรอบๆแบบนี้เลยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นยุ้ยก็เดินลงมานะคะ เดี๋ยวจะไปที่ตรงโบสถ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปกราบอธิษฐานจิตขอพรพระในโบสถ์นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็โอเคมากๆเลยนะคะ อากาศร่มรื่นดีนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางกลับนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ